หนุ่มคนนี้เปลี่ยนแฟนสาวทุกวัน เพราะเขารู้ว่าแค่ตื่นขึ้นมา เวลาก็จะกลับไปที่เมื่อวานอีกครั้ง เพราะไม่ต้องรับผิดชอบ ทำให้เขาไปที่บาร์ทุกคืนเพื่อผ่อนคลาย และเขาติดอยู่ในวันนั้นนานถึง 1,000 ปี ใน 1,000 ปีนั้น เขาได้ลองทำสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาย และโอบไหล่กับสาวสวยต่างๆ ชนะทุกคนในวงการพนันที่โต๊ะพนัน แม้กระทั่งอาศัยความกล้าหาญไม่กลัวตาย ฝึกทักษะการต่อสู้การใช้ปืน และการขับรถจนถึงระดับที่น่ากลัว แต่เมื่อเขาบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับสาวตรงหน้า สาวกลับคิดว่าเขาเป็นผู้ชายน่ารังเกียจ เธอจึงรีบโทรศัพท์ให้เพื่อนสนิทมารับ แต่หนุ่มกลับบอกว่าเพื่อนสนิทของเธอต้องอยู่กับแฟนคืนนี้ ไม่สามารถมาได้ในอีก9นาที13วินาที จะโทรบอกสาวว่าไม่มา สาวเห็นว่าเขามั่นใจมาก เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเริ่มนับเวลา เขาอยากดูว่าเพื่อนสนิทจะไม่โทรมา ดูว่าหนุ่มจะเล่นต่อไปอย่างไร ไม่คาดคิด ขณะนั้นมีผู้ชายผมแดงคนหนึ่งพยายามจะพอไป แต่กลับถูกหนุ่มคนหนึ่งยิงเข้าที่หัวทันที ลูกน้องเห็นพี่ชายถูกกลั่นแกล้ง จึงรีบเข้ามารุมทำร้ายหนุ่ม แต่กลับถูกหนุ่มชกจนฟันหลุดเต็มปาก จากนั้นก็หลบการโจมตีจากลูกน้องอีกคนได้อย่างรวดเร็ว ชิงขวดเหล้าจากฝ่ายตรงข้ามแล้วตีเข้าที่หัวทันที ขณะนั้นพี่ชายของผู้ชายผมแดงก็มาถึงพร้อมกับคนของเขา สาวน้อยตกใจจึงรีบหลบไปอยู่ข้างหลังหนุ่ม หลิวหูจือเก่งขึ้นแล้ว กล้าทำเรื่องวุ่นวายในบาร์ของหวังจ้งหยวน พี่ชายของคุณเจ้ากวายจือสอนให้คุณทำแบบนี้หรือ ไม่กลัวว่าเขาจะโยนคุณลงแม่น้ำให้ปลา รู้จักพี่ชายของฉันไหม คุณยังรู้จักหวังจ้งหยวนอยู่ไหม คุณควรถามฉัน คนใหญ่คนโตทั้งเมืองตงไห่ฉันไม่รู้จักคนไหนบ้าง หลิวมาจือกล่าวว่า ถึงแม้ว่าหนุ่มจะเป็นคนของหวังจ้งหยวน แต่การลงมือหนักเกินไปก็ไม่เป็นระเบียบ ชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้น ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเจ้ากวายจือ และถามฝ่ายนั้นว่าได้ลืมข้อห้ามในเดือนพฤษภาคมไปแล้วหรือ ยังปล่อยให้ลูกน้องทำตัวหยิ่งยโสเช่นนี้ นี่คือการทำให้เมืองตงไห่กลับมาวุ่นวายอีกครั้งหรือ เจ้ากวายจือถึงกับตกใจมาก คิดว่าชายหนุ่มคนนี้ต้องเป็นคนสำคัญแน่ ชายหนุ่มก็ใช้โอกาสนี้อ้างบารมีของหลี่รั่วไทเมื่อรู้ว่าชายหนุ่มรู้จักหลี่รั่วไทเจ้ากวายจือก็รีบพูดว่าตนผิด เขารีบจัดการกับลูกน้องที่ไม่รู้เรื่อง ชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็ส่งโทรศัพท์ให้หลิวมาจือ หลิวมาจือถูกเจ้ากวายจือสั่งสอนสักพัก ก็เลยคุกเข่าขออภัยอย่างเด็ดขาด หวังว่าชายหนุ่มจะใจดีให้อภัยตน ชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็สั่งให้หลิวมาจือออกไปทันที ฉากนี้ทำให้สาวน้อยตะลึง บังเอิญในขณะนั้นเพื่อนสนิทโทรเข้ามา บอกว่าตนต้องไปอยู่กับแฟน จะไม่มาที่นี่ในตอนกลางคืน ตามที่หนุ่มบอก สาวน้อยตกใจพบว่าเวลาพอดี9นาที13วินาที ไม่ขาดไม่เกิน พูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ ถามหนุ่มว่าสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้หรือไม่ ฉันบอกแล้ว วันนั้นสำหรับฉันคือวันที่วงเวียนไม่จบสิ้น ฉันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอคุณ ฉันรู้แล้วว่าคุณรู้จักกับเพื่อนสนิทของฉัน คุณสองคนสมรู้ร่วมคิดมาเล่นงานฉันใช่ไหม ช่างเถอะไม่อยากพูด ก็คือคุณสองคนร่วมมือกันหลอกฉัน ถูกฉันเปิดเผยแล้วใช่ไหม คุณไม่ต้องรู้สึกไม่พอใจ ขณะนั้นเสียงเบรกดังขึ้นอย่างเร่งรีบนอกบาร์ หนุ่มรู้ทันทีว่าคนของหวังจ้วงหยวนมาถึงแล้ว พวกเขาควรจะไปได้แล้ว สาวน้อยเห็นดังนั้นจึงตกใจมาก หนุ่มถามเธอว่ากลัวหรือเปล่า สาวน้อยพยายามทำใจให้สงบแล้วตอบว่าไม่กลัว และในขณะนั้นหวังจ้วงหยวนมาพร้อมกับลูกน้องจำนวนมาก สาบานว่าจะให้คนที่ก่อเรื่องต้องชดใช้ สาวน้อยตกใจจนกอดหนุ่มแน่นไม่ยอมปล่อย แต่หนุ่มกลับมีความนิ่งสงบมาก เดินเฉียดผ่านหวังจ้วงหยวน และยังใช้โอกาสนี้ขโมยกุญแจรถของหวังจ้วงหยวน ถามสาวว่ายอขึ้นรถไปบ้านเขาหรือเปล่า ฉากนี้ทำให้สาวรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆ ทันทีที่ไม่สนใจอะไรแล้วก็ขึ้นรถไปเลย เขาได้ตัดสินใจแล้ว หนุ่มคนนี้เป็นบุคคลที่ทำให้หวังจ้วงหยวนกลัว ไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ หนุ่มยืนยันตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไร แค่เพราะติดอยู่ในวันเดียวกันมานานถึง 1,000 ปี ในช่วงเวลานี้ เขาไม่สนใจผลลัพธ์หรือวิธีการใดๆ ได้รับความลับมากมายที่ไม่มีใครรู้ ในแง่หนึ่ง เขาคือพระเจ้าที่รู้ทุกอย่าง สาวแม้จะฟังไม่เข้าใจ แต่ก็ยินดีที่จะเชื่อว่าหนุ่มพูดความจริง คืนนี้เขาแค่อยากจะสนุกสนานอย่างเต็มที่ อะไรเนี่ยฉันกำลังจะระเบิด เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เช้าวันถัดไป สาวถามหนุ่มด้วยความโกรธ ทำไมวันนี้ถึงเป็นวันที่ 8 กรกฎาคม นี่ทำให้หนุ่มคนนี้ตะลึงไม่หาย เมื่อเห็นว่าเวลาจริงๆ คือวันที่ 8 กรกฎาคมเขาก็ตื่นเต้นไม่หยุด เขาในที่สุดก็หลุดพ้นจากกรงขังเวลาอันน่าสะอิดสะเอียนนี้ ตั้งแต่นี้ไปเขาก็สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ เขายืดแขนออกและตะโกนว่าโลกเริ่มสั่นสะเทือนแล้ว เตรียมต้อนรับพระเจ้าผู้ทรงรู้ทุกอย่างและทรงอำนาจของพวกเขาเถิด ในขณะนั้นลูกน้องของหวังจ้วงหยวนก็รีบมาถึง หนุ่มคนนี้ไม่กล้าเสี่ยงว่าตัวเองจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้อีกหรือไม่ เขาตัดสินใจพอหาเตรียมตัวหนี ลูกน้องของหวังจ้วงหยวนเพิ่งขึ้นมาจากลิฟต์ เขาก็พอหาไปด้วย ใช้เชือกที่เตรียมไว้ล่วงหน้าหนีไปที่ชั้นหนึ่ง แล้วในขณะที่ได้ยินเสียงด่าของลูกน้องหวังจ้วงหยวน เขาเริ่มขับรถสปอร์ตและขับออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่นาน ลูกน้องของหวังจ้วงหยวนก็ตามมาทัน หนุ่มคนนี้ไม่รู้สึกตื่นตระหนกเลย ต้องรู้ไว้ว่าตลอด 1,000 ปี ทักษะการขับรถของเขาได้ถึงระดับที่น่ากลัวแล้ว เขาขับรถสปอร์ตได้อย่างง่ายดาย ทำท่าทางที่ยากหลากหลาย ยังมีเวลาว่างที่จะโปรเคชั่นกับอีกฝ่าย แล้วโทรหาหลี่รั่วปิง โดยอ้างว่ารู้เกี่ยวกับผู้ทรยศที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้หลี่รั่วปิง นัดพบหลี่รั่วปิง แล้วเหยียบคันเร่งขับรถออกไป ลูกน้องของหวังจ้วงหยวน ก็ส่งสาวไปที่ชั้นล่างของบ้านเขาอย่างรวดเร็ว สุดท้ายขับรถไปที่ที่จอดรถใต้ดินของอาคาร ขณะนั้นหลี่รั่วปิงก็โทรนัดเขาพบเช่นกัน CBD 7ที่นั่ง ฉันถึงตึกแล้ว ลงจากที่จอดรถใต้ดิน รถลัมโบกินีสีขาวส่งคนไปรับคุณ ก่อนที่จะพบกับหนุ่ม หลี่รั่วปิงได้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเขาแล้ว พ่อแม่ของเขาเป็นแค่คนธรรมดา เขาเองก็แค่จบจากมหาวิทยาลัยระดับ 3 นักศึกษาธรรมดา เขามีความกล้าที่จะบอกว่ารู้ความลับของเขาได้อย่างไร แต่หนุ่มกลับบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าข่าวกรอง เขาไม่เพียงรู้ว่าผู้ทรยศคือใคร ยังรู้ด้วยว่าพี่ชายของหลี่รั่วปิงคือหลี่รั่วไทจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในไม่ช้า ถ้าอยากรู้ข่าวเหล่านี้ต้องจ่ายเงินซื้อ หลี่รั่วปิงดูเหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไร ในอีกวินาทีถัดมาเขาก็หยิบปืนออกจากลิ้นชักข่มขู่หนุ่มว่าอยากมีชีวิตอยู่ไหม หนุ่มนั้นมีความสงบมากและหยิบแมกกาซีนออกจากกระเป๋า เขาพูดอย่างยิงโสกับหลี่รั่วปิงว่าเขามีการเตรียมตัวไว้แล้ว สิ่งนี้ทำให้หลี่รั่วปิงตกใจอย่างมาก เขารู้ได้อย่างไรว่าที่ซ่อนปืนอยู่ที่ไหน ทันใดนั้นก็คิดถึงตอนที่หนุ่มเพิ่งเข้ามา เขาเดินสำรวจสำนักงานของเขาอย่างไม่สนใจใคร เข้าใจว่าหนุ่มนั้นขโมยแมกกาซีนในตอนนั้น แต่เวลานี้มันสั้นเกินไป รู้ว่าหนุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เห็นแน่นอน ชั่วขณะหนึ่งไม่รู้จะทำอย่างไรดี หนุ่มเห็นสถานการณ์ก็หยิ่งยโสหยิบปืนขึ้นมาและใส่แมกกาซีน ขณะนั้นผู้ช่วยเดินเข้ามาหาหลี่รั่วปิงเพื่อขอลายเซ็น หนุ่มรีบกดผู้ช่วยลงบนโต๊ะ ถามเขาว่าทำไมถึงต้องหักหลังหลี่รั่วปิง ในตอนแรกผู้ช่วยไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาด แต่เมื่อหนุ่มคนนี้พูดออกมา เขามีเงินฝากจำนวน5ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ธนาคารสวิส เขายังหยิบโทรศัพท์ของเขาออกมาและปลดล็อก หลังจากนั้นเขาก็โทรหาติงรุ่ยหลงต่อหน้า เขาก็เลยคุกเข่าขออภัยหลี่รั่วปิงทันที หลี่รั่วปิงเรียกผู้ใต้บังคับบัญชามานำผู้ช่วยไปยังที่ที่กำหนด ส่วนเขาก็โอนเงิน20ล้านให้หนุ่มคนนั้นทันที ให้หนุ่มคนนั้นพูดเกี่ยวกับข่าวของหลี่รั่วไททันที แต่หนุ่มคนนั้นกลับส่ายหัว เขารู้ว่าหลี่รั่วปิงยังไม่เชื่อใจเขาในตอนนี้ คิดว่าเขาคือผู้ช่วยที่ติงรุ่ยหลงส่งมา เพื่อแลกกับความไว้วางใจจากหลี่รั่วปิง ดังนั้นถ้าเขาพูดเกี่ยวกับข่าวของหลี่รั่วไทหลี่รั่วปิงจะจัดการเขาทันที คือเสนอให้แกล้งเป็นแฟนของหลี่รั่วปิง เป็นที่รู้กันดี ติงรุ่ยหลงมีความต้องการครอบครองที่รุนแรง ถึงแม้ว่าจะปลอมตัวก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามจมน้ำ แต่ไม่คาดคิดว่าหลี่รั่วปิงจะฟังแล้ว กลับตั้งคำถามกับหนุ่มตรงๆ ถามเขาว่ากลัวไม่เห็นดวงอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ไหม แต่หนุ่มกลับบอกว่าเขาไม่กลัว เพราะหลี่รั่วปิงต้องการฆ่าเขา จะไม่ลงมือทำเอง และเขายังมีพลังที่น่ากลัว หลี่รั่วปิงไม่มีโอกาสทำร้ายเขาเลย หลี่รั่วปิงเห็นดังนั้นก็ตรงไปนั่งบนขาของหนุ่ม ทำท่าทางที่สนิทสนมมาก ถ่ายรูปหนึ่งใบ หนุ่มเข้าใจว่านี่คือการตัดทางหนีของเขา หลี่รั่วปิงจะต้องส่งรูปนี้ให้ติงรุ่ยหลง และในขณะนี้หลี่รั่วไทโกรธจนแทบจะระเบิด ถึงกับมีคนกล้าหาญใช้ชื่อของเขาหลอกลวง ให้หวังจ้วงหยวนและอีกสองคน ต้องนำหนุ่มมาที่นี่ให้ได้อย่างมีชีวิต เขาต้องการจะค่อยๆฉีกหนุ่มออกทีละนิดด้วยมือของเขาเอง เดือน